สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูที่รองแก้วกันนี่แม่รองแก้วกาแฟนะ อันนี้ก็คือเป็นผ้ากาวนะอีแม่ผ้ากาวแบบหนาเห็นไหม เวลาแกรีดใส่ผ้ามันก็จะติดเลยตัวนี้ pattern ก็ใช้ทั้งหมด 3 ชิ้นนะจ๊ะตัวนี้นะจ๊ะ pattern A คือเป็นงานตัดสีแดงอะเนาะ pattern B คือเอาไว้ทำขนาดเวลาเราก่อนที่เราจะเย็บเนาะ pattern C ก็คือตัดเป็นชิ้นแบบนี้ออกมาเป็น 3 ชิ้นนะแม่ แต่ถ้าแกเย็บ 3 ชิ้นแกก็ใช้ pattern C นะ ถ้าแกจะเย็บแบบเป็นชิ้นเดียวจบใช้ pattern A นะอีแม่ pattern B ก็คือเป็นบล็อกเนาะ เอาไว้มาวาดก่อนที่เราจะมาเย็บเก็บงานนะอีแม่ อ่ะต่อเลยแม่ทีนี้เราก็มาเย็บ 3 ชิ้นติดกันเสร็จทีนี้เราก็ไปรีดแหกตรงกลางมันไว้นะแม่เห็นไหมฉันรีดแหกตรงกลางไว้ เสร็จทีนี้แกเอาผ้าซับสีแดงลงไปก่อนแล้วก็เอาผ้ากาวหนาน่ะอันนี้คือผ้ากาวฟองน้ำนะอีแม่ฉันเน้น <laughs> มันเป็นผ้ากาวฟองน้ำเวลารีดปุ๊บมันจะติดกับตัวผ้าเลยสีแดงทีนี้แกก็มาใช้บล็อกวาดอีแม่ วาดเอาให้จบสี่มุมแกไม่วาดไม่ได้นะแม่นะเดี๋ยวแกจะเย็บออกมาไม่เท่ากันฉันขอเตือน <laughs> ฉันเป็นห่วงนะแม่ฉันเคยทำมาแล้วโอ้ทำออกมาเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา แล้วสีผ้าก็ไม่เท่ากันด้วยนะฉันก็เลยตัดสินใจทำบล็อกขึ้นมาแล้วก็วาด มันก็จะออกมาเท่ากันแล้วเราก็จะไม่เสียเวลานะแม่นะแกอย่าเถียงฉันนะ <laughs> แกต้องทำตามฉันเท่านั้นฉันค้นคิดและคิดค้นมานานแล้วอันเนี้ย โอเคอีแม่ เสร็จเรียบร้อยทีนี้ใช้กรรไกรเจียน หลังจากที่แกเจียนเสร็จแกก็กลับมันออกมานะแม่นะ โอเคค่อยๆกลับนะแม่นะแล้วก็ใช้ที่กลับดันขึ้นไปเอาให้แน่ใจว่าอย่ากลับจนทะลุผ้านะเสร็จทีนี้เราไปรีดก่อนแม่รีดเสร็จทีนี้เรามาเก็บอีกช่องที่เราเปิดไว้ใช่ไหม อือฮึ ใช้เข็มสอยไปแม่ พอใช้เข็มสอยก็คือจบแล้วนะแม่งานก็ออกมาสวยงามแกก็ไปผลิตขายได้เลยนะแม่นะหวังว่าจะมีประโยชน์นะวีโอนี้ <laughs> เจอกันวีโอหน้านะแม่นะผลิตขายด่วนเดี๋ยวตรงท้ายวีโอน่ะฉันจะทำเอา pattern ออกมาให้แกดูแล้วแกก็ cap หน้าจอนะอีแม่มันมีประโยชน์ ไม่ cap ไม่ได้นะแม่แกต้อง cap นี่ไง cap เลยอีแม่